มีมีงูตัวหนึ่ง ใหญ่มาก พระอยู่สองขึ้นไปอยู่สองคนนะอยู่ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลย ต้องหนีลงมาเป็นบ้าลงมาเลย นะเขาบอกงูเนี่ยตัว จะใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะตามันอ่ะเขาบอกตาเท่ามอไซค์ เอ็น เอส อาร์ สมัยก่อนอ่ะ
ส่ำถังขี้โล้
ใหญ่กว่านั้นอีก
กูเลยบอกว่าน่าสนใจเว้ยกูขึ้นไปอยู่เลยเว้ย ไปอยู่คนเดียวด้วยอยู่ถ้ำนั้นอ่ะ ขึ้นไปอยู่ แต่กูขึ้นไปอยู่ก็กูก็คิดว่าถ้ามันกินกูมันก็คงไม่ต้องรัดอ่ะ ถ้ามันตัวใหญ่กันมันกลืนเลย <laughs> แต่ไม่เห็นนะกูไม่เห็นเหมือนพระสององค์นะกูไม่
แล้วที่เพิ่นเห็นนั้นอิหยังคะหลวงตา
ฮะ กูคิดว่าเป็นนิมิตดีกว่า นะ
อืม
นิมิตเนี่ยนะ มันมีสองอย่างสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันข้างนอกด้วยข้างในด้วย แต่ถ้าไม่ได้โกหกเราคงเห็นจริงอ่ะแหละถ้าไม่เห็นจริงก็คงไม่ขนาดนั้นหรอก จริงไหม สิ่งสิ่งที่เราไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มีอ่ะจริงไหม
แสดงว่าพระที่ปฏิบัติคักหลงนิมิตหลายติค่ะ
ว่าอย่าไปว่าจะหลงนิมิตเลยลูกนิมิตมันยังหลงเลยทุกวันเนี่ย <laughs> จริงมันต้องผ่าน พระกรรมฐานนี่ต้องผ่าน ต้องบ้าบิน นะ
ต้องเป็นบ้า
ต้องผ่านต้องบ้าดีเดือดด้วยกูนี่บ้าดีเดือดมากเลย นะเอาชีวิตไปเดิมพันเลยกูเนี่ย ไปเลย มีถ้ำหนึ่งอยู่เนี่ยอยู่อำเภอปากช่องเนี่ย นะ ปีปีสี่สองปีสี่สามมั้ง นะปีพศสองพันร้อยสี่สิบสามเขาบอกว่ามีงูจงอางตัวหนึ่งเท่าเสาไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในถ้ำนั้น อ่ะกูไปอยู่เลย ถามว่า กูไปอยู่กูกลัวไหมกูกลัวที่สุดแหละ กูก็นั่งดูอยู่ว่ามันจะมาแบบไหน <laughs> แต่ก็ไม่เคยเห็นหรอก ไม่ไม่ไม่เจอเลย แต่สิ่งที่กูกลัวสุดๆเนี่ยมีครั้งหนึ่งอยู่เขาลูกหนึ่งแถวอำเภอปากช่องนะ นะ มันก็เหมือนกับรถแทรกเตอร์ลงมาจากเขาอะนะ โอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลงมาเฮ้อลงมาเนี่ย กูเนี่ยพูดง่ายๆว่า ไปยืนตัวสั่นอะนะ แต่กู เดินออกไปเลยนะเปิดกดออกไปเดินดูเลย นะ คือมันไม่ไหวแล้วล่ะมันจะตายแล้วมันกลัวน่ะ กูเลยตัดสินใจลุกไปดีกว่าให้มันได้เสียกันไปเลยอย่างเงี้ย พอไปยืนดูแล้วอยู่ใกล้ๆห่างกันประมาณสองวาเนี่ยมันก็เงียบ แต่กูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร กูไม่เข้าไปดูนะแต่มันลงมาเนี่ยโอ้โห เหมือนกับรถแทรกเตอร์เลย แต่เท่าทุกวันนี้กูยังจำได้เลย เหตุการณ์เนี้ย แต่มันก็มาไม่ถึงกูหรอกอยู่ประมาณสองวามันก็หยุดมันก็หายไปเลย มีครั้งหนึ่งกูขึ้นไปอยู่บนยอดเขา ที่นั่นเป็น สถูป อัฐิหลวงปู่มั่น นะที่สถูปเนี่ยเขาจะมีไฟฟ้ามีหลอดไฟ กลัวเครื่องบินหรืออะไรก็ไม่รู้อะที่เป็นแสงไฟแมบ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 อยู่ยอดอะ กูก็ไปเดินจงกรมอยู่ อาเดือนมันก็ค่อนข้างเป็นเดือนหงาย มันไม่มีไฟฟ้ามีอะไรหรอกเพราะว่าขึ้นไปสูงมากอยู่ยอดเขาเลย กูก็ไปเดินจงกรมอยู่นั่นน่ะ เดินทีไรกูก็มองอยู่เรื่อยเหมือนกับจะมีเสือตะครุบกูทีนี้เรื่องอัศจรรย์เนี่ย เรื่องอัศจรรย์คือ พอกูมองไฟฟ้าน่ะไฟฟ้าที่อยู่บนยอดสถูปเจดีย์หลวงปู่มั่นเนี่ย ฮะไฟฟ้ามันดับ พอมันดับแล้วกูไปยืนดูอยู่นะกูก็เลยบอกว่า อธิษฐานว่าให้มันสว่าง มันก็สว่าง กูว่าให้มันดับมันก็ดับให้มันสว่างกูทำอยู่อย่างนั้นสามครั้งอ่ะ มันก็เป็นอย่างที่กูกูนี่ต้องคุเข่าเลย คุเข่าแล้วนั่งน้ำตาไหลอยู่ตรงนั้นแหละตรงหน้าสถูปหลวงปู่มั่น อยู่ตั้งนานแล้วกูบอกกูไม่ทำความเพียรแล้วกูพอแล้วอย่างเงี้ย มันปิติมันอะไรอย่างเงี้ยกูก็เดินลงเขามานะกูไปอยู่นั้นหลายเดือนกันเดือนกว่าหรือสองเดือนเนี่ย เนี่ยคือพระกรรมฐานจะไปอย่างนั้น นะ ไปคนเดียว
จริงๆแล้วมันก็มีเนาะคะของพวกเนี้ย
มีสิแต่มีมันก็ไม่เป็นประโยชน์ไงพอเรารู้จริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นประโยชน์ แต่มันก็เหมือนกับเรามองเห็นคนธรรมดามันไปแก้ไขอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้วิเศษวิโสไม่ได้ช่วยอะไรเราได้แต่เราช่วยเอาว่าเราหายสงสัยว่ามันมีฮะ เราก็เลยไม่ อย่างหลวงพ่อเลยไม่ค่อยพูดเรื่องพวกนี้เพราะอะไรล่ะเพราะมันไม่ค่อยเกิดประโยชน์
อืมมันไม่มีประโยชน์สำหรับเรา
นะ ใช่นักปฏิบัติถ้าไปพูดเรื่องนี้มากๆไปเจอเรื่องนี้มากๆมันก็เหมือนกับไปติดอยู่กับของเล่นอ่ะ ฮะ เข้าใจไหม ของเล่น คล้ายๆกับเราไปเที่ยวเนี่ยเห็นไหมตามข้างทางมันจะมีซุ้มขายของเราจะไปมัวอยู่กับของเล่นอย่างเงี้ย ที่สิ่งที่เราเห็นอย่างเงี้ยมันก็จะช้าเสียเวลาดีไม่ดีก็หลงอยู่ตรงนั้นนักปฏิบัติต้องเจอนะเจอหมดนะแต่ท่านจะพูดหรือไม่พูดอย่างนี้นะต้องผ่าน ถ้าไม่เจอสิ่งพวกนี้มันจะมีกำลังใจหรือ กูเรียกว่ากองเชียร์ดีกว่า <laughs> มีอยู่นะไม่ได้ปฏิเสธเลย มีทุกอย่างนั่นแหละนะ มีทุกอย่าง นะ แต่ว่ามันทางที่เราจะเดินเนี่ย มันก็ต้องมี ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราจะผ่าน แต่เราอย่าไปสนใจเลย แค่มองเห็นแล้วว่ามันมีแล้วก็เดินไปต่อ
ไม่ต้องไปสงสัยมัน
ไม่ต้องไปสนใจมัน แต่ถ้าเราไปสนใจมันเราก็จะไปยึดว่ามันเป็นผู้วิเศษวิโสไปเห็นนู่นเห็นนี่ก็จะเป็นอาจารย์ขลังไปซะแต่คนก็ชอบเลยนะ ถ้าพูดเรื่องพวกนี้ มีอาจารย์องค์หนึ่งเนี่ยพูดเรื่องประวัติกูเนี่ยนะที่กูปฏิบัติเนี่ยตอนกูเป็นพระอยู่แถวแถวภูพานเนี่ยเขาจะชอบเอาเรื่องกูเนี่ยไปเทศให้โยมฟังโยมก็จะหัวเราะชอบอกชอบใจคือมันตื่นเต้นอ่ะ นะ ในการปฏิบัติกูเนี่ยโอ้ยตื่นเต้นมากนะ ครูบาอาจารย์จะมีเรื่องขำๆเรื่อง อะไรหลายๆอย่างอ่ะในในวงการกรรมฐานนะ กูเนี่ยจะเป็นพระที่ครูบาอาจารย์เอาไปเล่าบ่อยๆ <laughs> พูดง่ายๆเอาไปหากินได้อ่ะ สิบกว่าปีมาบางองค์เอาเรื่องของกูไปพูดมาไปเทศในสิบกว่าปีก็มี พูดแต่เรื่องกูนี่ก็ขายกินได้แล้ว กูไม่กูว่าจะไปเก็บลิขสิทธิ์อยู่เนี่ย <laughs> อาจารย์องค์หนึ่งแถวๆอะไรแถวๆนาแกแถวๆมุกดาหารก็ชอบพูดเรื่องกู นะ มันค่อนข้างจะโลดโผนน่ะกู นะเรื่องเส้นทางของการปฏิบัติ จนทุกวันนี้กูเลย ไม่มีโลดโผนละกูธรรมดาสุดๆไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย ไม่มีอะไรเร้าใจกูอีกแล้ว <laughs> นะ ไม่ไม่ก็คือมันมันอาจจะแก่ไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มัน
ก็คือไปมาหมดแล้วไงคะ
เหมือนเราคล้ายๆว่ามันเราก็ท่องไปคล้ายๆกับมึงเคยเห็นหนังจีนไหม
ผ่านมาหมดแล้ว ค่ะ เคยดูแล้วก็ไม่อยากดูอย่างงี้
เข้า เออเข้าไปบูริมอ่ะ
ค่ะ
ฮะจอมยุทธอ่ะ มันไปมาทุกสำนักแล้วอ่ะ
อือฮึ
จริงไหม ไปออกไปท่องยุทธจักรอ่ะนั่นแหละพระกรรมฐานอ่ะ ฮะพระกรรมฐานไม่ใช่ไปเดินตามถนนนะ
ค่ะ
มีมีเดินตามถนนกูก็เคยแต่ว่ากูเดินกลางคืนกับเพื่อนพระองค์เนี้ย เดินเกือบแจ้งอ่ะค่อยพัก ไปเดินกลางวันไม่ได้เดี๋ยวเขาขอหวยเดี๋ยวเขาเห็นอ่ะมีคนเห็นแล้วเดี๋ยวเขาก็ถวายน้ำจะก็อะไรอย่างนั้นอย่างนี้อยู่เรื่อย ก็เลยต้องหลบไม่ให้คนเห็นอ่ะ ก็ต้องเดินกลางคืน นะ สมัยก่อนมันก็ไม่มีบริขารเยอะอย่างสมัยนี้ เอาเทียนไปเนี่ยกูเอาเทียนไปสิบเล่มเนี่ยกูต้องเอาโยนทิ้งข้างทางอ่ะมันหนักเรื่อยๆอ่ะแค่เทียนนั่นยังหนักเลย <laughs> มันเดินนานไง ก็มีผ้าอาบน้ำฝนมีผ้าสังฆาตินี่หน่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ทุกวันนี้เยอะนะคะ
ทุกวันนี้กูว่ามัน อะไรก็ไม่รู้หรอกกูว่ามีที่นอนไปด้วยมั้งพระเนี่ย <laughs> นี่ไม่มีมันมีหมอนข้างด้วยเว้ยกูไปเห็นพระกรรมฐานพระไปเดินธุดงค์ไปเดินหาวิเวกทุกวันนี้กูว่ามันเข้าเมืองมากกว่า มันไปหาความวุ่นวาย นะ กูว่านะมีมีกูไปเห็นหลายคนแต่กูไม่อยากไปยุ่ง แต่มันก็น่าอนาจใจอ่ะมันเสียเวลามันโง่กูว่าโง่ นะเพราะว่าบวชมาแล้วมาหาเงินหาทองมาหาสิ่งพวกนี้มันกูว่าโง่เสียเวลาตัวเองนะ ถ้าจะหาเงินก็ มันก็หาได้ไม่ต้องมาบวชจริงไหมอ่ะฮะอยู่ข้างนอกมันก็หาได้ ฮะแล้วมาบวชแล้วมาหาเงินเนี่ยมันเสียเวลาตัวเองอ่ะมันมาหลวงปู่มั่นถึงบอกว่าบวชมาเนี่ยมันเหมือนมาฆาตกรรมตัวเองอ่ะ มันเป็นดาบสองคม อ่ะ อ่าบวชมาฆาตกรรมตัวเอง ไม่มีอ่ะกูไม่ฆ่าแต่พระแค่นั้นนะ <laughs> ความเมตตาไม่ใช่ว่าจะทำอย่างนี้อ่ะเหมือนเมื่อก่อนเห็นไหมเขาบอกโบราณเขาบอก รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มันไม่ใช่มันเปลี่ยนใหม่รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตังละ
ค่ะเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
เหมือนชู้มันก็เปลี่ยนไปเป็นกิ๊กซะแล้ว มันคนละทุกวันเนี่ยเนาะมันเหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับเป็นของดีอ่ะทุกวันเนี้ยอ่ะทำชั่วเราเป็นทำดีอ่ะทุกวันเนี้ยคนทำดีอ่ะเป็นคนทำชั่ว คนดีกลายเป็นคนโง่ทุกวันเนี้ยมันส่งเสริมเห็นไหม อ่าคนเอารัดเอาเปรียบร่ำรวยก็บอกคนดีอย่างเงี้ยเป็นคนดีคนถ้าร่ำรวยอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ
กลายเป็นคนเก่ง
คล้ายๆอย่างเงี้ย คนที่พูดความจริงก็จะโดนรังเกียจอ่ะ ตัวเนี้ย นะ
ถามหลวงตาหน่อยสิพี่หญิง
ถามอะไรคะ
ถามหลวงตาหาแนวเว้า
หลวงตา
เพิ่นก็ฟัง <laughs> ถามแม่จ้าคือว่า
คือ
สงสัยถามได้เลยจ้า
มันไม่มีใครสงสัยหรอก มันกำลังคล้ายๆมันถามอะไรไม่ออกมันยังคิดเรื่องหวยอยู่ไง กูจะเอาเงินที่ไหนไปให้ค่าหวยกูจะเลิกเล่นมันว่าบางคนนะกูจะเลิกเล่นหวยอีกสิบห้าวัน
เบิดไลน์ว่ะ ถือว่า
ทุกวันนี้มันก็ไม่เข็ดไม่หลาบกันหรอก นะ
เดี๋ยวไม่ได้งวดนี้ก็งวดหน้า
บัดแต่เราบ่ซื้อออกแล้วบัดนั้น
ไม่มีหรอก
แล้วเช้าซื้อไปวีคหนึ่งพักเดียวก็ออกซ้ำ
เพราะว่าถ้ามันเห็นทุกข์จริงๆเนี่ยนะมันเห็นทุกข์จริงๆเนี่ย มันจะไม่กล้า ทุกวันที่มันไม่เห็นทุกข์จริงนะ ไปปฏิบัติธรรมก็อะไรล่ะ ฮะ นั่งแป๊บหนึ่งดูลมได้แป๊บหนึ่งสมควรแก่เวลาก็นอนกันนะลมมันเอาไปกินหมดอ่ะ
มันแฮ่งบอกว่าสมควรแก่เวลาแล้ว
อ่าโอ้โหมันกล่อมง่ายอ่ะฮะ
กล่อมง่ายง่าย
อ่าอย่างอย่างสมัยก่อนหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่ากรรมฐานหมอนกิ่วอ่ะฮะ
เอวังว่าสมควรแก่เวลาเอวัง
แรงดึงดูดของหมอนเนี่ยโอ้โหนะ
นอนดีดี
สมัยก่อนนะพวกกูเนี่ย นะไม่ได้หมุนหมอนนะ
มันหยังซั้นคะหลวงตา
หมุนผ้าสังฆาติมีแค่นั้นจริงๆหน้าหนาวมาเนี่ยก็ไม่มีหรอกไอ้เสื้อกันนองกันหนาวเนี่ยเสื้อไม่พรมเนี่ยหายากเอากันแบบนั้นเลย ก็ลองสมัยพุทธกาลท่านไม่มีเสื้อกันหนาวคิดดูสิแล้วท่านอยู่กันได้ยังไงวะ สมัยนี้คนเรามันมีแต่จะตายอ่ะโดนหนาวหน่อยโดนร้อนหน่อยก็จะ ฮะ สมัยนี้ขนาดกรองน้ำใส่ตู้เย็นเรือน้ำเข้าตู้เย็นมันยังขี้เกียจแล้วล่ะมันไปเป็นโลกของกิเลสไปหมดอ่ะนะ เพราะมันอาศัยความสะดวกสบายความอะไรของเนี้ยมันสอนให้ พูดง่ายๆกิเลสมันครองโลกแล้วนะเนี่ยฮะ ก็มันครองใจทุกคนนั่นแหละ ฮะเดี๋ยวนี้มึงเดินได้ไหมอ่ะ ไม่มีทาง ฮะ
ได้ขี่รถ
รถ
มัน
นะ
ไม่ตังเติมน้ำมันก็อยู่
เป็นยุคใหม่มันเป็นเขาเรียกว่ายุคอะไรไม่รู้อะหลวงตา
ไม่มีอ่ะ
แม่เพ็ญ
ยุค
ยุคของกิเลส
กิเลส เดี๋ยวนี้คุยกันนี่มึงไม่ต้องไปนั่นเลยคุยทางโทรศัพท์ นะ ได้เสียกันทางโทรศัพท์ยังมีเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> อะผสมพันธุ์กันทะผสมพันธุ์ทางโทรศัพท์มึงเคยเห็นไหม นะคนเราเนี่ยโอ้ย
หลวงตาคะ เออ เขาว่า อั่น อั่น พระละ พระอันนี้เล่นเพ เฟ อั่น เล่นเฟซเล่นโทรศัพท์นี่ผิดบ่คะ
มันไม่ผิดหรอก นะ ทุกอย่างมันมีคุณแล้วก็มีโทษ นะ มีคุณก็มีโทษเหมือนกัน นะถามว่าถ้ามันผิดเนี่ย อ่ะ มันก็คง ไม่เล่นละ สมัยก่อนมันไม่มีจริงไหม
ค่ะ
กูว่าถ้ามีพระอรหันต์สมัยก่อนสมัยพุทธกาลคงกดไลค์กันน่าดูเหมือนกันนะจริงไหมนะ
ค่ะ
ถ้าอันไหนไปสื่อสารได้อะท่านก็จะจะสื่อสารน่ะนะ
ค่ะ
อ่ะกูอย่าว่าจะออกโทรศัพท์เลยกูจะออกถึงตู้เย็นน่ะถ้ามันออกได้ จริงไหมนั่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะไปอัดเทปไปลงทุนนั่งคุยทำไมเพื่อจะช่วยอ่ะเพื่อจะพูด ขนาดพูดทุกวันนี้นะมันยังไม่ฟังมันหรอกมันไปฟังเพลงอะไรฮะ สาวคาเลาะนั่นจริงไหมบักแตงโมอย่างเงี้ย จริงไหม ถ้ามาฟังเทศเนี่ยโอ้โหไม่เอาอะ มันไม่สนุกนะมันไม่เพลินในอารมณ์มัน นะ พูดถึงว่าการเล่นเฟซเนี่ย
ค่ะ
นะมันก็มีคุณแล้วก็มีโทษ เขาบอก โลกออนไลน์โลกของเฟซเนี่ยมันก็ไม่ต่างก็มนุษย์นั่นแหละเล่นจริงไหมทำไมพระจะเล่นไม่ได้อ่ะฮะ
มันไม่เหมาะสม
อะไรไม่เหมาะสมความเหมาะสมวัดจากอะไรอ่ะ
เปิดไปนะ
เห็นเขา อยากใกล้เขา <chuckles>
พระเนี่ย นะ เล่นเฟซเนี่ยไม่ใช่เล่นไปจีบสาวถ้าไปจีบสาวไปอะไรมันไม่อยากเป็นพระแล้วน่ะมันอยากเป็นผัว
มีแพท
นะมันรู้นะกูรู้เลยเนี่ยพูดนะกูเล่นเฟซเนี่ย นะ กูก็ไม่อยากเล่นหรอกแต่ว่ากูเนี่ยตัดสินใจจ้างคนมาฝึกกูเล่นเฟซเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม อ่ะเพราะกูก็อยากสื่อสารอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ
ค่ะ
อ่ะ อยากสื่อสารอยากให้คนรับรู้บางสิ่งบางอย่างอยาก อยากให้คนมีความคิดเข้ามาหา มาถามมาสงสัยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนน่ะ สิ่งไหนทำที่เป็นประโยชน์ต่อคนกูจะทำ นั่นกูไม่ใช่ว่าไปจีบสาวถ้าโผล่มาเนี่ยโอ้ยมีผู้หญิงมาจีบกูเยอะเล่นเฟซเนี่ยกูบอกว่าจะเสียเวลาเลยไปหาผัวที่ใหม่เถอะ กูเป็นผัวใครไม่ได้อีกแล้วกูบอกเงี้ยกูเป็นอย่างเงี้ยจริง มีเยอะมาจีบกูเนี่ย นะ นะเขา
มีเหรอคะหลวงตา
มีทำไมจะไม่มี นะ มีเยอะแยะนะเพราะเขาเห็นความหล่อกูมั้งหลวงตาองค์นี้กวนส้นตีนจริง นะกูจับทำผัวซะเลยเขาว่าแต่ไม่ไม่หรอกนะไม่ได้หรอก เพราะว่าหลวงตาก็พูดให้ตรงๆอ่ะอย่าเสียเวลาเลย นะอย่างเงี้ย มันไม่มีโทษหรอกบางคนถึงขั้นถามว่า หลวงตาถ้าหลงรักพระเนี่ยจะบาปไหมเขาถามกูนะ กูก็ตอบไปว่ามึงหลงรักใครก็บาปงั้นนะเพราะมึงทุกข์จริงไหม
ค่ะ
จริงไหม
ใช่
ถ้าเขารักกูเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกถ้ากูไปรักเขานะมันทุกข์
มันยุ่ง
เข้าใจไหม กูไม่ได้ห้ามเลยคนมาจีบกูมารักกูอย่าจีบเถอะ นะแต่กูไม่จีบด้วยอ่ะจริงไหมอ่ะ
ค่ะ
อ่ะมึงอย่าว่าแต่มึงสวยเลยกูอยากให้ กูบอกแล้วมึงนางงามเจ็ดจักรวาลกูก็ไม่เอาแล้ว จริงไหม
ค่ะ
มันไม่ได้นั่นหรอกมันอยู่ที่เราอ่ะดีชั่วมันอยู่ที่เราอ่ะเล่นเฟซเล่นอะไรก็ตามมันมีประโยชน์หมดแหละ ฮะ ถ้าทำให้มันเกิดประโยชน์อ่ะ ฮะถึงมึงจะไม่เล่นมึงก็ชั่วเหมือนเดิมละอยู่วัดอ่ะ ฮะ เหมือนคนถามกูเนี่ย ทำไมหลวงตาสูบบุหรี่บอกว่ากูติดบุหรี่กูก็สูบบุหรี่เนี่ยฮะ แล้วกูเคยไปว่าไปว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ไหมล่ะ มีแต่พวกไม่สูบบุหรี่แล้วว่ากูฮะ มันหนักอะไรใครอ่ะจริงไหม กูสูบกูก็ไม่ให้ใครเดือดร้อนเนี่ย ถ้าตายกูก็ตายจริงไหมกูไม่ได้คนอื่นตายแต่กูอ่ะไม่สูบบุหรี่มันก็ตายกูเห็นเยอะแยะเป็นโรคมะเร็งเยอะแยะเลย นะ
เขาก็บอกว่าคล้ายๆกับว่าแค่ส่ำนี้ยังละบ่ได้ เขาก็ประมาณนี้นะคะหลวงตา
ใช่กูก็ละไม่ได้กูบอกกูละบุหรี่ไม่ได้
แล้วนับประสาหยังที่ละเอียดกว่านั้นเขา
โอ้ ยบุหรี่ก็ละเอียดนะเว้ยมึงไม่เห็นเรื่องบุหรี่นี่ละเอียดเมื่อควันมันละเอียด มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยงั้นกับพระอรหันต์ก็ไม่ต้องกินข้าวสิ พระอรหันต์เนี่ย มดกัดก็ยังร้องโอยเลย ฮะ มันไม่ได้เกี่ยวเลย ก็เหมือนเขาถามกูเนี่ยพระอรหันต์ติดยาไหม กูบอกไม่ติดพระอรหันต์นี่ไม่ติดยาไม่ติดอะไรสักอย่างฮะเขาก็เลยถามว่าทำไมหลวงปู่มั่นสูบยา อันนั้นมันหลวงปู่มั่นไม่ใช่พระอรหันต์เข้าใจไหม
ค่ะ
อืม บ่เข้าใจค่ะ
เนี่ย ไม่เข้าใจใช่ไหมคือหมายถึงว่าอันนั้นมันสังขารท่านทรงธาตุทรงขันธ์อยู่มันก็เหมือนคนธรรมดาเนี่ยแหละ พระอรหันต์เนี่ยหมายถึงอรหันต์สาหมายถึงดับเข้าใจไหม ถือแต่ว่าพระอรหันต์มันไม่มีก็ได้มันเป็นสุญญตานี่เองมันไม่ได้เกี่ยวเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย นะมีพระองค์หนึ่งไปหลงรูปท่านอ่ะมานอมองท่านบอกว่าที่เธอเห็นเนี่ยไม่ใช่พระพุทธเจ้าเข้าใจไหมมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย กับกายเนี่ยตอนแรกนะ นะแต่มันก็ต้องอาศัยกายแต่คนเขาจะมองมองแต่ภาพเอาตาเนื้อมองอย่างเงี้ยไม่เอาใจมองที่จริงใจน่ะนะมันเป็นพระอรหันต์นี่หมายถึงดับ อ่ะแต่กายเนี่ยมันก็ต้องใช้ งั้นพระอรหันต์ก็ทำอะไรไม่ผิดสิจริงไหมคนเป็นอรหันต์ละได้หมดมันไม่ใช่ท่อนไม้นะเว้ยใช่ไหม งั้นหลวงตามหา หลวงองค์หลวงตามหาบรรตัดอ่ะ หลวงตาบรรตัด บางทีท่านก็เตะกระโถนใส่อ่ะฮะ
หลวงพ่อคูณนี่แหละมันตัดหลวงตาบัว
จริงไหมทุกคนอ่ะ มันไม่รู้จักหรอกมันก็ไปเอาละพระอรหันต์ยังเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องวิเศษวิโสไม่ใช่ท่านไม่ใช่ผู้วิเศษท่านเป็นผู้ประเสริฐ
สูบยาเบิด สูบยาเบิด
นะแต่ถามว่ากินหมากไหมกินก็ติดหมากอ่ะถ้าไม่ติดเราจะไปกินทำไมหมากอ่ะ ฮะ เหมือนกับเขาบอกว่า นะ ไอ้โทรศัพท์เนี่ยอย่าเล่นเลยเป็นพระเนี่ยใช่ไหม มีครูบาอาจารย์บางองค์เนี่ยโอ้ยขนาดโทรศัพท์ยังยังเล่นอยู่ยังใช้โทรศัพท์อยู่เนี่ยใช่ไหมอย่าไปพูดถึงเรื่องธรรมะเลยเขาว่า กูบอกว่าโตโยต้าก็อย่าไปนั่งงั้นครูบาอาจารย์ก็เดินเอา นั่นก็ของใหม่ จริงไหมอ่าบางองค์ติดแอร์น่ะยังไปว่าคนอื่นเล่นโทรศัพท์อยู่ ฮะ ทำไมไม่เหาะไปเราเมืองนอกไปนั่งทำไมเครื่องบินของใหม่อ่ะ มันคนละเรื่องกัน นะ อย่าไปโง่เลย นะ ท่านไม่ได้เอาตัวของท่านเป็นเนี่ย ไม่ได้เอาตัวของท่านเป็นนะ ท่านเอาใจของท่าน นะ ใจของท่านเนี่ยมันไม่มีพระอรหันต์เนี่ยไม่มีจิตนะเว้ย จิตนี้ก็แค่แค่สมมติอ่ะ ถ้าจะพูดถึงนะแต่กูก็ไม่เคยเป็นหรอกแต่กูก็พูดไปเฉยๆอ่ะ นะ เพราะว่าญาติกูก็ไม่เคยเป็นพ่อแม่กูก็ไม่เคยเป็นหรอก จริงไหมโคตรเง่าสักราชกูก็ไม่เคยเป็นพระอรหันต์หรอก ฮะกูไม่รู้หรอก ฮะแต่กูคิดว่าเนี่ยนะ พระอรหันต์เนี่ยไม่มีจิตหรอก ไม่มีใจหรอก ถ้ามีใจอ่ะมันก็มีทุกอย่างเหมือนกันแหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เหลือแต่ธาตุแต่ขันธ์อ่ะเขาเรียกขันธ์ล้วนๆเหมือนเขาไปเผาหลวงปู่อย่างเงี้ยท่านเป็นพระอรหันต์เป็นน้อมส่งท่านเข้านิพพานมันบ้าไปแล้ว นิพพานท่านเป็นตั้งแต่ยังไม่ตายแล้วเนี่ยไม่ใช่ตายแล้วก็ไปเป็นนิพพาน ฮะ เข้าใจไหมท่านเรียกละสังขารดับร่างกายไงดับขันธ์ห้านั่นเองละขันธ์
เอาไปส่งเพิ่นก็คิดว่าสิได้บุญนำเพิ่นเดะค่ะหลวงตา
โอ้ยมันไม่ได้หรอกข้างโง่อย่างเงี้ยบุญคือเจตนาแต่มันศรัทธาก็ไม่ได้ว่ากันนะ แต่พระพุทธเจ้าว่าถ้าคนอยากได้บุญจริงๆมึงต้องภาวนา ทุกวันนี้มันเอาเงินซื้อบุญไว้ ซื้อเยอะๆเยอะๆนะ มาซื้อที่กูก็ได้ไว้กูจะขายมั่งบุญเนี่ย ขายเป็นขวดเลย นะ คำเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันยาก นะ มีแต่คนที่ไม่เป็นแหละทุกวันนี้ไปว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์พระองค์นี้เป็นพระอรหันต์ทั้งที่ตัวเองก็ไม่รู้จัก มีพระองค์หนึ่งมาจากสกลนครเมื่อสองปีที่แล้ว นะ มาหากูที่เนี่ยที่ห้วยหลวงเนี่ย นะ พอเขากราบกูปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาคุยกันเขาว่า กูเนี่ยเป็นพระอนาคามีว่างั้นเป็นพระอรหันตมรรคเขาว่ากูนะ กูก็ฟังท่านพูดนานจนท่านพูดจบ เขาว่ากูนี่ต้องละต้องยังดับอะไรนะพังยานยังไม่ได้ว่างั้นกูก็เลยพอท่านพูดจบกูก็เลยถามว่าท่านเป็นพระอรหันต์หรือ ไม่เอาแล้วท่านรู้ได้ยังไงว่าผมเป็นอนาคามีฮะ ถ้าท่านไม่เป็นพระอรหันต์อย่างน้อยท่านก็เป็นอนาคามีสิ เขาบอกไม่ได้เป็นเอาไม่ได้เป็นได้รู้ได้ยังไงว่าผมเป็นอนาคามี ฮะ บอกหลวงปู่ที่ที่สกลนครว่า บอกมากูว่าหลวงปู่ไหนกูถาม ฮะทำไมไปเที่ยวแต่งตั้งให้คนนั้นเป็นพระอนาคามีเป็นนั่นเป็นนี่ มีสิทธิ์อะไรกูถามหลวงปู่ชื่ออะไรเขาก็ไม่ตอบพระองค์นั้นอ่ะ ฮะ ทำไมผูกขาดหรือไปแต่งตั้งให้คนนั้นเป็นผูกขาดได้อ่ะ ฮะกูไม่ได้เป็นอะไรหรอกกูว่าเงี้ยอย่ามาว่าให้กูเป็นเลย นะ อย่ามายกกูขึ้นขนาดอนาคามีเลยนะกูไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแหละกูบอก นะ ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เนี่ย พอพูดจบแล้วอยู่กับกูไม่ได้หรอกกูก็มีคนหนึ่งมาจากเยอรมันอ่ะ เนี่ยมากราบกูที่เนี่ยโยมอ่ะ เขาถามว่าอาจารย์ครับ สมัยนี้ปัจจุบันนี้มีพระอรหันต์ไหมกูบอกมีกูตอบแบบไม่คิดเลยนะ มีแล้วทำยังไงถึงจะรู้เขาว่า ก็มึงก็ฝึกเป็นพระอรหันต์เองแล้วมึงจะรู้จริงไหมมึงจะไปเที่ยวหาว่าคนนั้นเป็นคนนี้เป็นทั้งที่มึงไม่ได้เป็นนี่มึงบ้าไปแล้ว ฮะ
แล้วคนที่เป็นเพิ่นสิบอกเราบ่คะหลวงตา
บอกหรอกกูก็ไม่รู้ว่าท่านจะบอกหรือเปล่านะแต่ว่ากูคิดว่าไม่บอกหรอกจะไปบอกยังไงฮะ
เอ้า แล้ว แล้วคนที่บอก
เอาพระพระพุทธเจ้าก็พูดไว้สี่อย่าง ผู้ที่พยากรณ์ตัวเองอ่ะ เป็นพระอรหันต์หนึ่งมันโง่ ฮะ สองมันวิปลาสฮะ สามมันปรารถนาลามก ฮะสี่ฮะ มันเป็นบ้าเอาพระพุทธเจ้าพูดไว้นะ ไม่ใช่กูพูดนะ ไม่มีหรอกไม่มีใครรู้หรอกถ้าไม่คุยกันน่ะ หรือจะใช้อภิญญาอนาคตังหรืออะไรอย่างเงี้ย นะงั้นเทวทัตมีฌานสมาบัติมันก็รู้ที่ใครเป็นโสดาบันใครอะไรทำไมไม่รู้จักอ่ะ ฮะมันอยู่ที่ภูมิธรรมน่ะภูมิจิตภูมิภูมิความรู้ของคน นะ ไม่ใช่จะไปรู้คนนั้นคนนี้เขาหมด นะอันนั้นคือความเข้าใจผิด มีพระพุทธเจ้าคนเดียวนอกนั้นไม่รู้หรอกพระพุทธเจ้าท่านเป็นสัพพัญญูนะ ท่านเป็นธรรมราชา เข้าใจไหม นอกนั้นแต่โอ้ยมีแต่ไปแต่งตั้งคนนั้นเป็นคนนี้เป็นไม่ใช่แต่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะพูดว่าองค์นั้นภาวนาเก่งเนาะแค่นั้นแหละนะใครจะไปรับรองใครได้ ฮะทุกวันนี้มันแต่งตั้งกันเป็นทั้งนั้นแหละแต่งตั้งตัวเองด้วย ยิ่งมีคนสนับสนุนก็ลงไม่เป็นเลยเป็นอรหมุนไปเลย ส่วนมากนะ แต่อย่าเป็นอะไรนะดีที่สุด <laughs> อย่าเป็นเลยหลวงปู่ชาว่านะ เป็นอะไรมันก็ทุกข์หมดแหละ <laughs> เข้าใจคำนี้ไหมคมนะลึกซึ้งนะ เป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ อย่าเป็นอะไรเลย นะ เดี๋ยวกูจะโง่ไปก็ไม่รู้กูก็ไม่เคยเป็นนะเนาะ เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าอยากรู้อย่างนั้นอย่างนี้ปฏิบัติไปปฏิบัติมามันไม่จบที่ตัวรู้อ่ะมันรู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันต้องทำมันต้องหมดรู้อ่ะนะ ไม่ใช่รู้หมด ทุกวันนี้มันรู้หมด <laughs> ไม่ใช่หมดรู้ นะ มันเลยไม่สงบเลยมันเที่ยวไปรู้คนนู้นคนนี้มันไม่เคยรู้ตัวเองหรอก นะ แล้วมันก็ไปบังคับให้คนอื่นเชื่อตามมันด้วยนะมันถึงเถียงกันไง เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นักปฏิบัติธรรมทุกวันเนี้ยนะ อืม
หมดรู้นี่คือหยังคะหลวงตา
หมดรู้คือเป็นธรรมชาติอ่ะ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆไม่มีเจตนาจะไปรู้ใครไง ถ้ามีเจตนาอยู่มันก็เป็นกรรมเข้าใจไหมก็เหมือนมึงอยากรู้คนอื่นอยากเห็นคนอื่นเนี่ยมันเป็นเจตนาเป็นเจตสิกนั่นแหละ ฮะ มึงไม่ว่างหรอกตัวมึงอ่ะ เข้าใจไหมรู้แบบธรรมชาติคือไม่ต้องรู้อะไรแต่เขารู้แบบธรรมชาติรู้ซื่อๆไม่ได้คิดไม่ได้ปรุงแต่งไม่มีเจตนาอะไรทั้งนั้นแหละ นั่นแหละหมดรู้ฮะ
แล้วเราเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิเบิดรู้
ว้ายมันก็ต้องฝึกสินะงั้นหลวงหลวงตาท่านจะว่าเหรอ ผู้รู้กับผู้ถูกรู้มันก็หลงด้วยกันนั่นแหละเข้าใจไหม เออนิพพานเนี่ยมันเหนือผู้รู้แหละหลวงปู่ล่าผู้ยกก้อนพูดฮะ เข้าใจไหมนะ ที่จริงมันต้องหมดผู้รู้ด้วยฮะ
ผู้รู้ก็บ่มี มันคือสิรู้ซั้นคะ
แบบธรรมชาติหูแบบบ่หูไหม
ถ้าเปรียบเทียบถ้าเป็นถ้ารู้ว่าต้นกล้วยก็นี่ต้นกล้วยแต่ว่าหั้นบ่ปรุงไปแค่นี้แม่นบ่คะ
มันก็เหมือนกับกูรู้จักมึงนี่แหละ นะ
ก็แค่นี้
ก็รู้ก็แค่เนี้ย นะ คล้ายๆอย่างเงี้ย
ก็รู้แค่นี้
เหมือนกับกูรู้ว่ากูเมียกูชื่ออย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่กูก็ไม่คิดถึงมันอ่ะ
ก็แค่รู้ซื่อซื่อ
อย่างเงี้ย ใช่
มันเว้าง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเฮ็ดแรงเดะค่ะ
แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้
ไม่ยากหรอกนะ
อั่นรู้ซื่อซื่อนี่
แต่เฮ็ดยาก
มันยากไม่ยากหรอกนะมันง่ายจนยากเพราะความคิดพาไปไงมันเกินอ่ะมันไปคิดเอาอ่ะมันไม่หยุดคิดหลวงปู่ดูลทั้งหมดหยุดคิดถึงรู้ ถ้ามึงคิดอยู่มึงไม่มีทางสงบหรอก ถ้ามึงหยุดคิดมันก็สงบอ่ะมันไม่ได้เกิดหรอกแค่มึงหยุดคิดมันก็สงบอ่ะ ไม่มีทางหรอกถ้ามึงคิดอยู่มึงจะสงบได้ยังไง มันก็ปรุงไปเรื่อยแหละนะ ไม่มีทางหรอกมึงลองมานั่งคิดดูที่ทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้มึงจะจบเป็นเหรอ รู้แบบคิดอ่ะ ใช้เหตุผลใช้ตรรกะใช้คาดคะเนเอาอยู่นี่วนไปวนมามีแต่เหตุแต่ผลฮะ มันก็ตั้งคำถามให้มึงก็หาคำตอบอยู่อย่างนั้นแหละสงสัยอยู่เรื่อยเลย ไม่มีจบ นะ
แหนะ เขาแฮ่งว่ารู้หลายนี่คือตัวปัญญาบ่แม่นติซั้น
ปัญญาน่ะปัญญารู้มากอย่างนั้นปัญญาเอาตัวเองไม่รอดหรอก นะจำไว้